สวัสดีครับ ก็ปรัชญาสำหรับวันนี้นะครับ จบปริญญาใช่ว่าจะฉลาด ขับรถหรูไปตลาดใช่ว่าเขาจะรวย บางคนหล่อเกิดมาสวยก็จิตใจใช่ว่าจะดี เราเป็นเราอยู่ทุกวันนี้ดีที่สุด ฝากไว้ด้วยนะครับ
ไปทำอะไรมา
รับจ้างขนของพี่
โห
เหนื่อยความ
ทุกอย่างเลยนะเราอะ
ความเหนื่อยมันสอนให้อดทน ความจนอ่ะมันบอกว่าผมต้องสู้ โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็ฝนตกนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนมาเยี่ยมหรอก เพราะว่าฝนมันตกดูสภาพฝน แต่เราก็ยังมานะ ก็มีคำคำหนึ่งอยากจะบอกเพื่อนว่า เพื่อนจริงไม่ตอแหลหรอก เพื่อนแท้ไงก็ไม่หักหลังแน่นอนเพื่อน คิดถึงและรักเสมอจึงมาเยี่ยมฝากไว้ให้คิดครับ สวัสดีครับ ก็อีกหนึ่งคำคมนะครับ บางคนเลือกที่รอไม่ได้อยากจะรอ แต่ที่รอเพราะมันยังไม่ลืมฝากไว้ด้วยครับ